สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วครับ การใช้ชีวิตในป่าครับ คือในป่าสวนยางของผมนี่แหละครับ นี่ครับในป่าแบบนี้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ครับชมครับ นี่ก็เป็นป่าแบบนี้ครับ รอบป่า ก็จะเป็นสวนยางครับสวน ผักชะโอมผักละนะครับบ้านเฮาภาคเหนือผักละนะครับ ผมก็จะปลูกไว้แถวแถว ริมกระท่อมนี่แหละครับ นี่ผมก็จะมา ทำอาหารครับตอนเจ้าครับ วันนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วนะครับวันนี้ผมเข้ามาเจ้าครับ เขาก็จะ <coughs> นี่เป็นกิ่ง ไม้ยางพาราแห้งครับที่เขาสลัดกิ่งลงมาเขาก็มาใจเป็น เชื้อเพลิงนะครับ นี่ครับเราฮักแบบนี้ครับ อยู่ในป่าสวนยางอ่ะส่วนใหญ่ก็ บ่ได้ไปไปตัดไม้ ในป่าแล้วครับเพราะว่า จะมีกิ่งยางนี่ครับติดกิ่งแห้งๆเขาสลัดใบสลัดกิ่งลงมาเขาก็ เอามาทำเป็น เป็นเจื้อเจื้อเพลิงนะครับ เอาเก็บเก็บไว้นี่ครับ ผมจะใจตัวนี้แล้วเข้าไปจุดนะครับ นี่เขาห้องเตาผู้นะครับหรือหัว กำสมัยใหม่ก็คือเตาแก๊สสมัยเก่าเขาว่าเตาผู้นะครับเตาผู้มันคือมันผูมันพ่นไปนะครับ <laughs> เตาผู้สมัยก่อนเขาใจน้ำมันก๊าซครับ ถังใหญ่ครับใหญ่ขนาดนี้ครับ เขาก็จะโยกโยกโยกมาเขาโยกอ่า โยกน้ำมันก๊าซขึ้นเหมือนเขาโยกเออเครื่องพ่นยาเนี่ยนะครับ สมัยเก่านะครับ ท่านผู้ชมยังไอ้รุ่นใหม่ๆนะผมเคยหันแล้วครับ <laughs> คนที่เคยหันก็อายุประมาณสักห้าสิบปีเนี่ยเคยหันครับ นี่ครับผมก็ได้ไม้มาแบบนี้ครับ เพื่อจะมาทำเป็น ฟืนนะครับเชื้อเพลิงครับ อยู่ที่สวนผมนี่ก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ครับ ส่วนมากจะเป็นอินเทอร์เน็ตของค่ายของ เอ ไอ เอส นะครับ หรือวันทูคอเนี่ยแหละครับ พอมีให้ได้ใจอยู่ครับ ประมาณสักสอง สองขีด <laughs> คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ การใช้ชีวิตใน ในสวนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจผมครับ บ๊ายบาย <laughs>